อืม
เชี่ยติ๊กเอ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ล็อกเครื่องเฮีย
อุ้ยไอ้เหี้ย วิสวอกไอ้เหี้ย skin เดิมเลย skin เดิมเลย
ดีเซลเหรอ
เออวินดีเซล โอ้แม่งหลอกไฟกู โอ้กูอยู่ไม้
วิ่งไปเลย
มาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
ไอ้ไง เดี๋ยวกูต้องกดอีมาช่วยมึงไงเหี้ยวิ่งหน้าไปที่นั่น
เข้าตัวเทมฟ้าเลยใครอยู่โทเทมฟ้าช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยอยู่โทเทมฟ้าไอ้ต้มไอ้ต้มไอ้
เอ้าไอ้ควายแล้วมันเอากู
มาแล้วเนี่ยกูวิ่งมาแล้ว
ต้ม ไอ้ต้ม
มึงช้า
กูไปช่วยพี่โอ๊ค เดี๋ยวกูไปหาตัวก่อนต้องไปหาตัวพี่โอ๊ค
แต่เมื่อกี้มึงล้ม
ยัง เฮ้ยโอ้โหเฮียพี่โอแม่งวิ่งอยู่ข้างหลัง มาไปช่วยครับพี่
เอ้ยห่างโผล่
โอ้เอาวิ่งติด
โอ้
ถู
โห โอ้
มันไม่ได้อยู่ไม้ไม่ใช่เหรอ
อยู่
อ้าวเฮีย ขอโทษ
คือกูดึงได้
กูเอาโชคมา
อ๋อโชค
แต่กูให้โอกาสมึงอีกที ไม่มา อีกทีหนึ่งละ
พอแล้วพอแล้ว
อยู่ดิ
เนี่ย โอกาสเก็บสแต็ก
กูขอห่างมา
ได้เลยครับพี่ เนี่ยยังไงก็ได้แล้วแต่พี่
เฮ้ยหลิว
ทำไมมันเงียบ
โอ้หลิวกูอยู่ไม่เสร็จเลยไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
<laughs>
อู้ เหี้ยมึงเอาออกเลยเปิร์เหี้ย เหี้ยกูจะไปแล้วไอ้สัส
เอ้ยอยู่กู
เออขอแก้ตัว
ไม่ต้องมาอยู่
ขอแก้ตัว
กลับมาแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไม่ต้องมาอยู่กูไอ้เหี้ย
ขอยูหน่อย
แล้วมันจะไปอยู่ไม่ต้องไปอยู่พัดมันอยู่โดนฟ้า
มันนี่มาแล้ว
มันอยู่ไหนอะ
กำลังตามพวกกูอยู่นะ
ไม่รู้
จริงเหรอวิ่งดิ
จริงแต่นี่ฮิวฮิวว่าเลยจุ่มเลย
เข้าบ้านดิ ปลอดภัย
เข้าบ้าน วิ่งเข้าไปแล้วน่ะ
เฮ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยกูแล้วมึง โอ้ยบอกไม่ทันโอ้ ไอ้เหี้ย ของโคตรดี
ไปวิ่งได้อยู่
ไป
เพื่อเป็นการไถ่โทษ
ตีเจเทค
เฮ้ย
ที่หน้ามันต่ำไอตัวไอที่วินวอล์กอะที่ชายเขาเยอะมาก ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงไม่มาช่วยกูเหรอวะ ไม่ต้องละ
กูไม่มาอยู่เนี่ย ว้า <laughs> โอ้อยู่ไหม
อืมกูว่าลุกได้
อะไร
เดี๋ยวเบาเดี๋ยวเบาอยู่
เดี๋ยวถ้ามันมามึงเข้ามา กูบล็อกให้ โอ้ มันมาทางไหนเร็วโอ้โหโอ้
ไอ้เหี้ยเลย
มันไม่ทัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหลิวอีกแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ย มันจงใจเนี่ยมันขำแล้วแต่ไอ้เหี้ย
โอ้ตามติดตัวเร็ว
โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหลิวมันจงใจฆ่ากูไอ้เหี้ย
ไม่กูไม่ได้จงใจ
อุ้ยมึงกลับมาได้ไหมโอ้
โอ้กูมาช่วยแล้ว
โอ้ยิวช้าด้วยโอเคไม่ต้องละ
โอ้กูมาช่วย
ไม่ต้อง ตายไปแล้ว
น่าอยู่สวนไอ้โอ้อยู่สวนมึงไปเลยเร็ว
กูมาช่วยแล้วโอ้ ไม่เห็นแล้ว พับไม้
โอ้ย ได้เลย วิ่งแล้ว
เอือ
ไม่ ไม่
<laughs>
มันจงใจไอ้เหี้ยดูดิ เอาค้างไปแล้ว
ตกใจเหี้ยอะไรวะ
เอาเกมค้าง
เอาค้าง
เอาค้าง เอา
อย่าบอกนะ
เอาค้างเหมือนกัน
เอา
เอาค้าง
เอาฆาตกรเอากูไม่ตายเอาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเอากูชนะแล้วเอา
อย่าบอกฆาตกร
เหี้ยอะไรวะ
แต่บอกเอาไอ้โอ๊คได้กูพอใจแล้ว
ไอ้กูไม่ตายนะเว้ยกูออก
เนี่ยกูช่วยมึงไง
เหี้ยอะไรวะ อะไรมันพิมพ์อะไรเนี่ย
เนี่ย
มันบอกเกิดอะไรขึ้น
กูช่วยถ่วงเวลาไง
ไม่กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย